สวัสดีครับ วันนี้จะมาตอบคำถามมี FC ถามเข้ามาเป็น 10 กว่าข้อความครับเพื่อนๆ ทั้งทางเพจแล้วก็ทาง YouTube ครับที่เมนเข้ามาบอกว่า พวกกระดาษลังพวกนี้เนี่ยที่เขาใส่ขวดเหล้าขวดเบียร์ไปขายเนี่ยมันสามารถปนกันไปได้ไหม ผมต้องบอกอย่างนี้เลยไม่สามารถปนไปได้ครับเพื่อนๆ จะเอาขวดเหล้าไปใส่ลังเบียร์เนี่ยไม่ได้นะครับ ลังเหล้าก็ต้องใส่ลังเหล้า แล้วลังเบียร์เนี่ย เบียร์ช้างก็ต้องใส่เบียร์ช้างลีโอก็ต้องใส่ลีโอเบียร์สิงห์ก็ต้องใส่เบียร์สิงห์เพื่อง่ายต่อการคัดแยก แล้วก็จัดเก็บ แล้วก็นำไปDIY เพื่อที่จะรีไซเคิลนะนำกลับมาใช้ใหม่เนี่ยต้องคัดแยกให้เป็นประเภทประเภทของมันครับ ถ้าหากเราใส่รวมกันไปเลย บางร้านอาจจะคุยกันได้ก็อาจจะมีอนุโลมรับซื้อกันนะ แต่เขาต้องซื้อไปแล้วเขาก็ต้องไปเสียเวลาในการคัดแยกอีก เขาก็อาจจะซื้อในราคาที่ถูกกว่าปกติสมมติเนี่ย เขาซื้อเบียร์ช้างเนี่ย14 บาทลังละ14 บาท แต่ถ้าหากคุณเอาลีโอไปผสมด้วย หรือเอาขวดเบียร์สิงห์เนี่ยไปผสมด้วย เขาก็อาจจะซื้อราคาครึ่งต่อครึ่งเลย 14 ก็จะเหลืออยู่ 6 บาทเหลืออยู่ 7 บาท หรือบางที่อ่ะก็เหลืออยู่ 10 บาทอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาต้องเสียเวลาไปคัดแยกไอ้พวกนี้ออกใหม่นะแต่ถ้าหากใครที่เจอร้านอ่ะสามารถปนกันมาได้ แต่ว่าต้องเป็นขวดสะอาดแบบนี้เนี่ย แล้วซื้อเป็นราคาเต็มเนี่ยก็ถือว่าดีไปโชคดีของคุณไปนะพื้นที่ของคุณก็ถือว่าเป็นเรื่องโชคดีไป แต่มันมีส่วนน้อยที่เขาจะอ่ะคุณสามารถปนกันมาได้เลย แต่ว่าเพียงขอแค่ว่าขวดมันต้องสะอาดอย่างเงี้ย มันมีน้อยครับที่ร้านเขาจะรับซื้อนะครับเพราะว่า ถ้าหากปนไปนะจับชั่งกิโลอย่างเดียวฮะเพื่อนๆนะนอกเสียจากว่าอ่ะคุณไปหากระดาษลังมาใส่เอาเองนะ ถ้าอยากได้ราคาเต็มเขาก็จะบอกไปนะเพื่อนๆนะก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับใครที่สงสัยนะว่ามันเอาไปปนกันได้หรือเปล่าครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ